โรงเรียนหนองตาดพิทยาคม ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการศึกษา ประจำภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ผงาดเป็นสง่า
โรงเรียนเข้าร่วมโครงการ กิจกรรม ขับเคลื่อนโครงการต่างๆ เช่น การขับเคลื่อนน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่สถานศึกษา การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน การจัดการเรียนการสอนตามทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โครงการสถานศึกษาปลอดภัย และโรงเรียนวิถีพุทธ เป็นต้น ข้อมูลพื้นฐานโรงเรียน วิสัยทัศน์ โรงเรียนหนองตาดพิทยาคม มุ่งจัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานทางการศึกษา น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้มไหว้ทักทายกัน ผูกพันธรรมชาติ เอกลักษณ์ของโรงเรียน แหล่งเรียนรู้เคียงคู่ธรรมชาติ ผู้อำนวยการโรงเรียน นางน้ำค้างโชยรำ ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนหนองตาดพิทยาคม มีจำนวน สิบเก้า คน จำนวนนักเรียนทั้งหมด มี หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คน การประเมินคุณภาพสถานศึกษา มาตรฐานที่ หนึ่ง ด้านวิชาการ โรงเรียนมีการดำเนินการส่งเสริม สนับสนุน ให้ครูผู้สอนมอบงาน และให้การบ้านนักเรียน โดยมีปริมาณที่เหมาะสม และสอดคล้องกับมาตรฐาน ตัวชี้วัด ครูผู้สอนจัดสอนซ่อมเสริม แก่นักเรียน ตามนโยบาย No Child Left Behind ไม่มีเด็กคนใดถูกทอดทิ้งไว้ข้างหลัง สถานศึกษามีการบริหารจัดการหลักสูตร การจัดทำรายวิชาพื้นฐาน รายวิชาเพิ่มเติม กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และกิจกรรมอื่นที่สอดคล้องกับความสนใจ ความถนัด ความต้องการ และความพร้อม เพื่อส่งเสริมพัฒนานักเรียนตามความแตกต่างระหว่างบุคคล และสมรรถนะตามศักยภาพของผู้เรียน ครูทุกคนจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรสถานศึกษา ครอบคลุมทุกกลุ่มสาระ เพื่อให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ สมรรถนะสำคัญ มีทักษะความรู้ที่จำเป็นอย่างมีคุณภาพ ตามมาตรฐาน จัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยนักเรียนเป็นผู้ลงมือปฏิบัติ Active Learning ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ครูทุกคนมีการนำสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้เป็นเครื่องมือในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ครูทุกคนสามารถใช้และพัฒนาการใช้สื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีการเรียนรู้ที่ทันสมัยอย่างหลากหลาย และสอดคล้องกับระดับผู้เรียน และนำผลการพัฒนาไปใช้อย่างต่อเนื่อง สถานศึกษาปฏิบัติการนิเทศภายในโรงเรียน ตามแผนการนิเทศที่กำหนดด้วยรูปแบบวิธีการที่เหมาะสม สถานศึกษามีการรายงานผลการประเมินคุณภาพของสถานศึกษา เอส เอ อาร์ ถูกต้อง สมบูรณ์ ตามกระบวนการรายงาน นำเสนอผู้เกี่ยวข้อง และต่อหน่วยงานต้นสังกัด โดยมีผลการประกันคุณภาพภายนอก ผลการประเมิน เอส เอ อาร์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา อยู่ในระดับดีทั้งสามมาตรฐาน สถานศึกษามีกิจกรรมส่งเสริม พัฒนา การดูแลนักเรียน โดยเน้นความแตกต่างระหว่างบุคคล ให้ได้รับการเสริมสร้างทักษะชีวิต ฝึกประสบการณ์ต่างๆ ตามศักยภาพอย่างหลากหลาย และสอดคล้องกับสภาพปัญหา ความต้องการของผู้เรียน เช่น กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมทักษะอาชีพ และส่งเสริมให้เข้าร่วมการแข่งขันศิลปะหัตถกรรมนักเรียน เป็นต้น มาตรฐานที่สอง ด้านงบประมาณ จัดทำข้อมูลสารสนเทศ ทางการเงินพัสดุ รวบรวมเอกสาร ตามระเบียบจัดซื้อจัดจ้างที่เกี่ยวข้อง รายงานข้อมูลระบบอิเล็กทรอนิกส์อย่างเป็นระบบ ถูกต้อง โปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ คุ้มค่า โดยผ่านการมีส่วนร่วมของผู้ที่เกี่ยวข้อง โดยมีผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับ เอ เอ ระดับคะแนน เก้าสิบหกจุดเก้าเจ็ด มาตรฐานที่สาม ด้านการบริหารงานบุคคล สถานศึกษามีข้อมูลสารสนเทศ ด้านอัตรากำลังของสถานศึกษาที่ถูกต้อง ครบถ้วน และเป็นปัจจุบัน บุคลากรที่กกสกำหนดให้จัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน พี เอ ได้จัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน พี เอ คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย มีการติดตามการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน พี เอ อย่างเป็นรูปธรรม สถานศึกษามีการจัดทำโครงการ กิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษาอย่างชัดเจน สถานศึกษาส่งเสริม สนับสนุน การจัดทำแผนพัฒนาบุคลากร ไอ ดี Plan อย่างชัดเจน และมีรายงานสรุปผลการปฏิบัติงานของครู เอส เอ อาร์ รายบุคคล สถานศึกษามีการส่งเสริมและพัฒนาผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษาทุกประเภท ให้มีสมรรถนะตามมาตรฐานวิชาชีพ มีศักยภาพ มีคุณธรรม จริยธรรม สถานศึกษามีข้อมูลสารสนเทศรางวัล ผลงานเชิงประจักษ์ ชัดเจน เป็นระบบ มาตรฐานที่ สี่ ด้านการบริหารงานทั่วไป สถานศึกษามีการสร้างพื้นที่ปลอดภัยในการใช้ชีวิตประจำวัน School Safety Zone มีการจัดสภาพแวดล้อม และการวางกฎเกณฑ์ให้ปลอดภัย มีระบบบริหารจัดการที่ส่งเสริม และควบคุมความปลอดภัย มีการจัดสภาพแวดล้อม และสร้างระบบนิเวศการเรียนรู้ที่เหมาะสม สถานศึกษาจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี กิจกรรมสร้างความสัมพันธ์แบบมีส่วนร่วมของหน่วยงาน องค์กร ชุมชน และภาคีเครือข่ายทางการศึกษา และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการวางแผนพัฒนาคุณภาพการบริหาร และการจัดการศึกษา สถานศึกษามีการรายงาน และเผยแพร่ผลการดำเนินงานแก่สาธารณะ ในรูปแบบต่างๆ เช่น เว็บไซต์โรงเรียน เฟซบุ๊ก และวารสารประชาสัมพันธ์ โรงเรียนมีการพัฒนาระบบเครือข่าย ข้อมูลสารสนเทศ และระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง มีความปลอดภัย มีการยืนยันตัวตนในการเข้าใช้งาน โรงเรียนมีโครงการและกิจกรรมที่ส่งเสริมระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา มีการเยี่ยมบ้านนักเรียนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการบันทึกข้อมูลในระบบสารสนเทศ ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน Care for All และการคัดกรองนักเรียนยากจนพิเศษ ซี ซี ที ถูกต้อง ครบถ้วน สมบูรณ์ ด้านรางวัลและความภูมิใจ และวิธีปฏิบัติที่ดี Best Practice ของสถานศึกษา ด้านสถานศึกษา โรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำ รุ่นที่ สิบสอง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลเชิดชูเกียรติสถานศึกษา ได้รับผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับ เอ เอ ระดับคะแนน เก้าสิบหกจุดเก้าเจ็ด รางวัลผลงานระดับเด่น การดำเนินงานโครงการสวนสวยโรงเรียนงาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลดีเด่นติดต่อกัน สอง ปี การพิจารณาคัดเลือกสถานศึกษา ที่ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้านผู้บริหารสถานศึกษา เกียรติบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติ ให้เป็นแบบอย่างที่ดีแก่สังคม ระดับประเทศ สพท ด้านคุรุชนคนคุณธรรม ผู้บริหารสถานศึกษา รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากสมาคมผู้บริหารมัธยมศึกษาบุรีรัมย์ รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากสมาคมผู้บริหารหญิงแห่งประเทศไทย ด้านครูผู้สอน ได้รับการคัดเลือกเป็นครูผู้สอนที่มีผลการปฏิบัติงาน ประพฤติ ปฏิบัติตนตามมาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณวิชาชีพครู ดีเด่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาจังหวัดบุรีรัมย์ จำนวน สาม คน นางกชมนสุชิรัม นายจำนงบุตรพันธ์ นายภูริเดชแพงวงศ์ ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นครูดีศรีสพมบุรีรัมย์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเภท ครูผู้สอน นางจิราพรกล้าแข็ง และนางสาวพิชยภักดิ์ฝากไทยสงฆ์ เกียรติบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นแบบอย่างที่ดีแก่สังคมระดับประเทศ ด้านครุชนคนคุณธรรม ครูผู้สอน ได้แก่ นางกุณิดาศรีวีรพันธ์ นางสาววิภารัตน์เวหน และนางสาวพิชยภักดิ์ฝากไทยสงฆ์ ด้านนักเรียน งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ รางวัลเหรียญทอง สิบแปด เหรียญ แยกเป็น รางวัลชนะเลิศ สอง รางวัล และรางวัลรองชนะเลิศ สอง รายการ รางวัลเหรียญเงิน สี่ เหรียญ และรางวัลเหรียญทองแดง หนึ่ง เหรียญ งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ จังหวัดร้อยเอ็ด รางวัลเหรียญทอง รายการ แข่งขันการสร้างด้วยการปะติด มัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันการออกแบบสิ่งของเครื่องใช้ด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ด้านงานแนะแนวการศึกษา นักเรียนผ่านการคัดเลือกเพื่อเข้าศึกษาต่อมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รอบพอร์ตโฟลิโอ คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาคณิตศาสตร์ นางสาวคณิษฐาอ่อนสีทอง คณะวิทยาการจัดการ สาขาวิชาสื่อสารมวลชน นางสาวฟาริดาบวรรำ นางสาวชมพูนุชชำนาญเลื่อย และนายประกายสิทธิ์มีคุณ นักเรียนผ่านการคัดเลือกรอบทั่วไป คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาสังคมศึกษา นางสาววิชุดา วงมาเกต นักเรียนที่ผ่านการสอบเข้าศึกษาต่อมหาวิทยาลัยเทคนิคบุรีรัมย์ โดยใช้สิทธิ์รับสมัคร รอบโควตา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับปวส จำนวน ห้า คน ระดับปวช จำนวน ห้า คน วิธีปฏิบัติที่ดี Best Practice ของสถานศึกษา การพัฒนาระบบการดูแลความปลอดภัยในสถานศึกษา จากภัยคุกคามทุกรูปแบบ โดยการใช้มาตรการ สาม ป ของโรงเรียนหนองตาดพิทยาคม โดยการเน้นการพัฒนาคุณภาพนักเรียน ตามแนวคิด สพม.บุรีรัมย์ พื้นที่ปลอดภัย ได้คุณภาพตามมาตรฐาน บนพื้นฐาน ไม่มีเด็กคนใดถูกทอดทิ้งไว้ข้างหลัง No Child Left Behind เอ็น ซี แอล บี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
มีน้ำใจ อยู่แดนใดไม่ลืมดิน ร่วมสร้างสรรค์ให้รุ่งเรืองคู่ธานี มั่นความดีสิทธินอตอขอสัญญา